เอากราบสวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องปองปายคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาพ้อกันครับ เก่ากับบ่าวด้วนดีเซลรางครับ บ่าวด้วนดีเซลรางหรือกุดจีพเนจรนะครับ มื้อนี้มาตำบักถั่วที่มื้อนี้ ตำบักถั่วครับ เบิ่งครับ ตำบักถั่วแซ่บๆ ครับ กับทอดปลาเนาะมื้อนี้เนาะ กับข้าวเหนียวก็เหรอครับ ข้าวเหนียวดีบักใหญ่ก็เหรอนี่ มากินนำกันครับ มื้อนี้ได้ปลามาจากแม่น้ำซี บ้านแจ้งพุ้นเนาะ ไปช่วยงานเพิ่น เพิ่นให้ปลามาครับ มากินนำกันครับ มื้อนี้ครับ คำใหญ่คือเก่าล่ะ กินโซ่ ตำบักถั่วครับ กับข้าวเหนียว แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ กินกับข้าวนำกันครับ โอ้ เหี่ยปากเหี่ยก้างครับ แซ่บหลายเลย ทอดปลาค่อครับ ปลาใหญ่ ยอดเดียว ครับ ตำถั่ว บ่มีบักกอกนี่ หมดแล้ว ใส่ป่นหมดแล้ว บักกอกครับ นะครับ แดกนัวๆ ปลาแดกต้มกาฬสินธุ์ เหมือนกันครับ กินไปว่าไป ทดสอบการที่ไลฟ์สดนะครับ ลองเฮ็ดวิดีโอลองกัน ถ้าเดี๋ยวมีข้อผิดพลาดจะแก้ไข เอาครับ กินกันเหรอ อ๋อ ให้เพิ่นกินนำ แม่ครัวครับ เพิ่นบ่อยากออกกล้องปานใด เพราะว่าท่านแต่งหน้า ตำบักถั่วนำกันนี่นะครับ
ความหน้าปาก
อาหารอีสานบ้านเฮาครับ แซ่บหมด มันจะใส่ปลาแดก เนาะ ส่ำนี้แหละครับ ทดสอบการงานรอบใหม่อยู่ เพิ่งได้กล้องมาใหม่นะครับเนาะ ลองเบิ่ง มันสิชัดบ่ ถ้าบ่ชัดก็สิไปดาวน์มาใหม่อีกอย่างนะ เอาครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ